นะครับ เมื่อกี้ไป Audition แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ถามนิดนึงทำไมถึงมาเลือก Audition ที่หาดใหญ่
มันไกลดีครับ
มันไกลดีนะครับ ออกแนวโรคจิตเสียตังค์เยอะนะครับ ที่บ้านมีตรงมีตังค์นะครับ เสียค่ารถมานะครับ เห็นคู่ต่อสู้เมื่อสักครู่ข้างบนเรารู้สึกยังไงบ้างเราว่าเราเรามีของดีกว่าเขาหรือว่าเขามีของดีกว่าเรา
ดีครับเอ่อวัยรุ่นสมัยนี้ก็มาตั้งใจ
ก็ดี ตั้งใจ
การที่จะมาหาฝันอะไร
หาฝัน
ใช่
น้องเขามีจิตวิญญาณมากน้องวัยรุ่นก็มีความตั้งใจ
ใช่ จะยืนคุยธรรมดาไม่ได้
มีความหาฝัน
ไม่มันต้อง alert alert ตลอดเวลาไง
ตั้งใจ ตั้งใจหาฝัน หาฝันกับ ทู เอ เอฟ
พอครับพอแล้ว
พอแล้วนะฮะ เมื่อกี้ใช้เพลงอะไร Audition ครับ
ใจกลางความเจ็บปวดของเกสเซนโดครับ
อยู่ตรงใจกลาง อยู่ตรงกลางใจ
พี่เบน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 มาหลาย
อะไร
Audition แล้วไม่ผ่านเลย
ความเจ็บปวดรวดร้าวที่ม
ให้น้องโชว์ให้น้องโชว์ please please
ี นะครับ โอเคขอขอดูนิดนึง
ได้โปรด
ขอดูนิดนึง ขอขอฟังนิดนึง
อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บก็ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้าง
โอ้โห สาวสาวๆเคลิ้ม
รู้จักกัน รู้จักกันไหมฮะ อะไรนะครับ
อ๋อ
น้องเหรอครับ คนกรุงเทพเหมือนกันเลยนะ
กองเชียร์มีกองเชียร์ส่วนตัว
ป้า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  คนกรุงเท
ไม่ เตรียม
พ คนกรุงเทพนี่เป็นแฟนคลับของแม็กเลย นี่ใส่เสื้อทางเลือกนี่ใช่ไหม
อ่านี
อ่า มีป้ายไฟด้วย
่ โอ้โห
เอ อ อะไรนะครับ
เป็นแฟนคลับแม็กเหมือนกันนี่
แฟนคลับแม็กด้วยเหรอครับ ร้องเพลงทางเลือกได้ไหมครับ อ่า ขอฟังนิดนึง ขอฟังนิดนึง
สักนิดสักนิด
ขอฟังนิดนึงครับ ท่อนฮุกครับ ฉันนั้นไม่ได้
เออ นั่นแหละ ได้แค่นั้น
แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเขานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเพื่อปล่อยเขาไป
โอ้โห โอ้โหเป็นไง
อันนี้ก็แม็กเหมือนกันแม็กเจ็ดเจ็ดเลยนะครับ เวลาปวดหัวมึนตึ๊บใช้ได้เลยนะครับอ่ะตื่นเต้นตอนนี้หายความกังวลใจหายความตื่นเต้นหรือยังครับ
หมดไปบ้างครับ
หมดไปบ้างเหลือรอฟังผล
ใช่ ใช่
นะครับทำไมเราไม่เลือกช่องทางของการประกวดแบบว่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
คลิปส่งคลิปวิดีโอ
คลิปคลิปออนไลน์ทำไมฮะ
ก็สนใจเหมือนกันครับว่าว่าว่าจะถ่ายวันนี้เลยครับ
สนใจ วันนี้เลยเพราะรู้สึกว่าน้องโบเขาเขาเข้ารอบ
ใช่
Audition จากการส่งใช่
ด้วยการส่งคลิปใช่ใช่
นะครับ เราน่าจะส่งคลิปบ้างเราเอาผ้าดำปิดหน้าไว้น่าจะได้อยู่
โอเค
นะน่าจะได้อยู่
ไม่เราต้อง Audition สดก่อน แล้วถ้าเกิด ว่าผ่านไม่ผ่านยังไงเนี่ยคลิปอาจจะเป็นตัวช่วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ชื่ออะไรฮะลืมชื่อ ฟอร์มโอเคขอให้ฟอร์มโชคดีเด็กกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับให้กระเป๋าไหมครับให้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ไหม
ให้ด้วยให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ให้ให้ให้ด้วยให้ด้วยถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปนะครับให้แล้วเอาคืนนะครับตอนนี้ได้น้องน้องได้กระเป๋า เอ เอฟ ภูมิคุ้มกันไปแล้วนะฮะเราจะคุ้มกันน้องต่อไปไม่ให้น้องเข้ารอบนี้นะครับโชคดีด้วยขอบคุณครับ
อ่า เรามีอีกแล้ว